ตาพ่อโจ้ครับประลองฝีมือครับ ดูซิว่าจะมีความแม่นแค่ไหนนะคะ ที่งานกาชาดมะขามหวานนะคะ ทุกคน ลองดู
ถ้ามันขึ้นในนี้อยู่รัดหนึ่งแล้วอะพี่ ใช่ค่ะ พี่ใส่ให้สุดนะ ระวังแม็กหลุดนะคะ
อุ้ย แบบนั้น
ยินดีต้อนรับค่ะเปิดแจกเปิดให้บริการกันอยู่คุณพี่นะ รอบนี้เป็นรางวัลใหญ่รอบนี้เป็นรางวัลใหญ่ค่ะเดินอยู่ด้านนอกด้านนะคะว่าไงเดินผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามานั่งก่อนได้เลยค่ะเข้ามาร่วมสนุกกันได้เข้ามาเสี่ยงโชคเสี่ยงกันได้กับบัวเกมยินดีต้อนรับยินดี
แล้วเงี้ยวเงี้ยว
เก่งมากเลยแม่แม่ เอาวันนี้ได้ไหม
ได้ครับปลาเลข3ลูก ปลาตรงเลข3ครับ ล่วงนี้ได้เลยครับ1ตัวไม่มีอะไรครับมันวางไว้เฉยๆครับ
ถ้าล่วงเราได้1ตัว เอาลอง
ให้3ดอกก็ได้ตัวนี้ตัวนึง
7 ดอกร้อยนะคะ ทุกคน ดูนะคะที่งานมะขามหวานนะคะ งานกาชาดมะขามหวานดูพี่มังกรนะ ดึงแขนเสื้อแล้ว
สู้ๆเอาจับ
เอาแท้หรือเอาปลอมเอา
ลองได้ลูกเล่นได้นะลูกละตัว
เอานะลูกแรกนะ
ดูโชว์ก่อนไหมพี่
ไม่ได้แล้วกัน
ปลาหมีภูให้ลวก
เอาไป
พี่สุดหล่อดูโชว์กัน ดูโชว์กันเดี๋ยวโชว์ให้ดู ดูพี่ดูปลาให้หมีภูมันล่วงพี่ดูนะปลาตรงเลข2พี่ ล่วงนี้เรียกไปพี่ตัวใหญ่ เข้าใจไหม อ่ะได้ครับลองได้ครับ หนูลองปลาเป้า3ดูพี่ปลาเป้า2ให้ปลาครับไม่ได้โยนหนูโยนยังไม่ถึงไม่หล่นไงหนูไปโยนให้ปลาค่ะ หล่นไหมคะ เริ่มไปใกล้ลองปลาตรงเลข2พี่ เอาห่านไปตัวนึงนี่ลูกเดียวหมูเด้งก็ได้เขาลองเขายังไม่ลูกเหรอเดียว ลงไปแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เอาตัวไหน
เล่นได้ครับลูกละตัว โอเคครับ ใช่จ่ายตังค์ก่อนนะ2ลูกพี่ อ่ะได้พี่
เลือกตุ๊กตานะคะทุกคนได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
จ่ายตังค์ก่อนนะครับเล่นได้พี่ลูกละตัวพี่เขาเล่นได้มา ตัวไหนครับ
ได้ไปหนึ่งตัว มาริโอ
ได้
อันนี้ไหม
เล่นได้ เนี่ยล่วงเนี้ยก็ได้เลย1ตัวโอ้ยนิดเดียวเองเห็นไหมนะเกือบแล้วนี่ดูดูเดี๋ยวพี่ปาซ้ำไปดูเลข3นี่ดูดูดู เห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรครับ วางไว้เฉยๆสแกนฝั่งนู้นเลยพี่
ปลาเขานี้
เอาเลขอะไร
เหล็กกี่ลูกครับเหล็กลูกหนึ่งลูกยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับตัวใหญ่ครับ
แถวกลางไหมหมายเลข2ไหม
เปลี่ยนลูกได้ไหม
ได้ครับก็เลยลูก
ลูกหนัก
ขอบคุณครับเล่นได้ครับลูกกับตัวพี่
ตอนนี้กำลังเลือกลูก
ถ่ายคลิปได้ครับถ่ายคลิปได้ ดูโชว์ก่อนได้ครับพี่เล่นได้ครับลูกละตัว อ่ะเป้าหนึ่งครับปาเลย ปาตรงเลขหนึ่งลูกอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูทีหนึ่งดูนะปาตรงเลขหนึ่งปาเบาๆอันนี้เบาไปดูใหม่นะให้มันไหลไปอย่างงี้ดู
เลขหนึ่งมีปัญหาเลขสองเถอะ
แค่นี้ได้หนึ่งตัวครับลูกเดียวได้อ้ายนิดเดียวดูดิเกือบแล้ว โอ้โห ไหนหนูลองปาซ้ำไม่หล่นไหมเลขสองลองปาซ้ำดิ เอ้ยนิดเดียวก็หล่นแล้วพ่อเห็นไหมมันไม่มีอะไรมันวางไว้เฉย ไหนหนูลองใหม่ดิ อ่ะลองปาตรงนี้อ่ะลองปาดู เออเนี่ยฮะเริ่มเป็นแล้วเนี่ย
เอาใหม่ไหม
เอา
อยากลองให้พ่อปา
เออพ่ออย่าไปจำกัดจำเกณฑ์ลูกมากสิแล้วแต่ลูกจะเล่นเลย
ลุยเลยครับพ่อหนึ่งตัว เอ้ยอย่าให้มันตีกลับพ่อมันโดนตะแกรงข้างหลังพ่อเห็นตะแกรงข้างหลังไหม ชี้ตะแกรงให้ดูด้วยตรงไหนเนี่ยอย่าให้โดนตะแกรงข้างหลัง พี่เข้าใจป่ะถ้าพี่ปาแรงเนี่ยดูมันโดนเหล็กเนี่ยมันได้กลับเลยเห็นไหม เวลาปาแค่นี้เนี่ยดูปลาให้มันไหลไปอย่างเงี้ยดูครับดูโชว์เลขสามเนี่ย แค่นี้พอให้มันไหลไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปาแรง
ลูกเดียวได้ตัวใหญ่ครับลูกสุดท้ายป่ะเหลือกี่ลูก ครับลูกสุดท้ายเล่นได้ครับผมดูโชว์ก่อนได้ครับลูกละตัว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ให้มันหย่อนหย่นไปอ่ะให้มันหย่อนหย่น
ค่อยๆไม่ต้องหนัก
แรงมาก ถ้าแรงมากโดนตะแกรง
อย่าเก่งลูกอย่าเก่งยืดแขนไปใกล้ๆตัวใหญ่ หนึ่งตัว อ้าวมันหมุนนะอย่าให้มันหมุนดิไหนพ่อลองทีดิ พ่อเยื่อไปใกล้พ่อลองปาตรงเลขสามนี่ ตวัดลงนี้ เห็นไหมให้มันดูอย่างไปอ่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่เป็น เราอยู่ที่งาน มะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็มีร้านช็อกโกแลตดูไบนะคะ ขายด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นเส้นเขียวๆข้างในเนี่ยเป็นเขานำเข้าเนาะ
กินแล้วนะ
โอเคค่ะ ลองเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน เป็นไงคะทุกคนดูแล้วเป็นไงคะ
ชิมหน่อยดิ
คนที่ชิมเป็นไงคะ เหมือนมะพร้าวคั่วไหมคะ ข้างในเป็นไงคะ
อร่อยอะ
ได้เหรอ
อร่อย
อร่อยหมดทุกอย่าง
อร่อยนะ
แวะทุกร้านเลยนะคะสำหรับพี่มังกรตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมี่ไก่ฉีกมีรสต้มยำกับ original นะคะทุกคนแล้วพี่มังกรน่าจะสั่งรสต้มยำไปค่ะทุกคน ค่ะประมาณนี้เลย และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านของพวกเราค่ะทุกคน ซึ่งขณะนี้นะคะ ก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้วกว่าจะไปถึงบ้านยายอีกโอ้โห ตอนนี้ค่ะ ไปกันค่ะทุกคน